สี่สิบ แนวต้านสำหรับนักลงทุนตอนนี้จับตามองใกล้ชิดทีเดียวครึ่งบ่ายประเมินไงดีครับ
ก็ตั้งใหญ่สำหรับวันนี้น่าจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ ต้องดูว่าสามารถผ่านขึ้นไปได้ไหม ถ้าไม่ผ่านขึ้นไปไม่ได้ก็มีโอกาสย่อ แนวรับแรกที่มองเป็นนัยสำคัญคือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ซึ่งเป็นตัวที่เบรกบีดขึ้นมานะคะ ปัจจัยหลักๆของวันนี้น่าจะมาจากตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ซึ่งประเมินไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน นะ
ค่ะ
เอ่อ โทษค่ะ ประเมินไว้ที่ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน จากปีครั้งที่แล้วเดือนที่แล้วเนี่ย สามแสนห้าหมื่นแปดพัน นะคะ ปัจจัยหลักๆเนี่ยต้องจับตามองเพราะว่าตัวเลข Non-Farm Payroll เนี่ยผิดคาดแล้วก็มีการจ้างงานที่ต่ำกว่าเอ่อเดือนที่แล้วค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะเป็นผลพวงที่จะมาโผล่กันตรงที่ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานไหมประเมินประมาณการไว้ว่าน่าจะน้อยลง แต่ถ้าตัวเลข Non-Farm Payroll มันมันมันมีการจ้างงานน้อยลง โอกาสที่จะจะมีการจ้างงานเมื่อผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยมากขึ้นมีค่อนข้างสูง ต้องใช้ความระมัดระวัง เชื่อว่าวันนี้จะมีการแกว่งตัวของทองคำค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ถ้าทะลุผ่านแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไปได้มีโอกาสที่จะลุ้นทองคำเป็นช่วง sideway up ได้ไหมคะ เพราะว่า แปด สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นปรับตัวย่อตัวลงตลอดเลยนะคะ
ต้องมีอีกตัวเลขหนึ่งซึ่งอาจจะติดก็ได้ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ อะค่ะ
ค่ะก็คือลุ้นสอง
อืม
ค่ะ
จุด จุดแรกก็คือหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
สองจุดถ้าเบรกขึ้นไปได้แล้วก็คือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ค่ะ
ค่ะแต่ว่านอกนอกเหนือจากเรื่องของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานแน่นอนว่าประเด็นที่มองข้ามไปไม่ได้เหมือนกันก็คือการประชุมเฟดในช่วงปลายเดือนตุลาคมเหมือนกันนะคะ
อืมครับผม
ค่ะแต่ตัวนี้เนี่ยเอ่อก็มีข่าวออกมาเป็นระยะระยะว่าโอกาสที่จะมีการยุติเอ่อ คิว อี หรือว่าลดปริมาณ คิว อี มีค่อนข้างน้อยเนื่องจากเอ่อการการตกลงกันเรื่องของการปรับเพดานหนี้หรือแม้กระทั่งงบประมาณเนี่ยไม่สำเร็จแล้วก็เป็นการยืดระยะเวลาไปปีหน้าเพราะฉะนั้นเองเนี่ยปัญหาทางด้านการเงินก็ยังไม่สามารถคลี่คลายเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนหรือนักวิเคราะห์หลายๆค่ายก็ประเมินกันว่าโอกาสที่จะมีการลด คิว อี มีค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นตัวเองตัวนี้เองจะเป็นตัวซึ่งช่วย support ทองคำว่าถึงมีโอกาสย่อก็เชื่อว่าน่าจะย่อลงไม่ลึกค่ะ
ครับประเด็นของ
ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ เองแหละครับเพราะล่าสุดวันนี้กลับมาถือทองคำครั้งแรกนะครับในรอบสองเดือนด้วยกันมาถือเพิ่มอีก หกจุดหก ตันครับตรงนี้โยงกับประเด็น คิว อี เมื่อกี้ได้มีการพูดถึงอย่างนี้หมายความว่าทองคำน่าจะมีสัญญาณเป็นบวกมากยิ่งขึ้นไหมครับ
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าจากนี้ไปยังแทบจะไม่เห็นตัวตัวอะไรที่จะสามารถกดดันให้ทองคำย่อลงมาอีกนะคะ นอกจากตัวเลขการจ้างงานซึ่งอาจจะรับข่าวเป็นอาทิตย์อาทิตย์เท่านั้นเองค่ะ แต่ตัวปัจจัยหลักของอเมริกาเป็นตัวที่ส่งผลให้ทองคำมีโอกาสดีดตัวขึ้นค่อนข้างสูงค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าที่ระดับแนวต้านไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ มีแรงขายรออยู่ด้านบนเยอะนะคะ
ก็มีค่อนข้างเยอะและกอบกับแรงซื้อมีน้อยลงกว่าเมื่อก่อน คือซีกอินเดียนี่แทบจะไม่มีแรงซื้อมาแล้ว ก็จะเหลือแค่ซีกจีนจะสังเกตได้ว่าการดีดตัวในช่วงเช้าหลังๆจะมีไม่ค่อยเยอะ ก็แปลว่าอ่ะเออซีกเอเชียมีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างน้อย สังเกตได้ว่าตอนหลังบ่ายสองโมงมีการดีดตัวกลับขึ้นมาเนี่ยก็เนื่องจากเป็นตลาดเอ่อทางยุโรปเปิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเองก็ประเมินได้เลยว่าแรงซื้อซึ่งเป็น physical ช่วงนี้จะมีค่อนข้างน้อยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูตามแรงซื้อที่มีเข้ามาหลักๆในช่วงบ่าย แล้วก็หาจังหวะทำกำไรตามแนวต้านที่คุณพวรรณแนะนำก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นหนึ่งนะคะที่ราคาทองคำนั้นดีดตัวกลับขึ้นมาได้เมื่อวานนี้ ย่อลงไปนิดนึงหลังจากที่วันอังคารที่ผ่านมาตัวเลขนอนฟาร์มออกมาแล้วราคาทองคำดีดขึ้นมาชนแนวต้านไม่ผ่าน
อืมครับผม
ก็เลยย่อตัวลงมาอีก
อืมครับ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่จะต้องลุ้นกันเหมือนกันนะคะ ว่าแนวต้านที่คุณพวรรณขยับให้นิดนึงนะคะ ไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เป็นแนวต้านแรกจะผ่านขึ้นไปได้หรือเปล่า และถ้าผ่านขึ้นไปได้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จะเป็นแนวต้านที่จะวัดใจว่าจะ sideway up ขึ้นจากนี้ไปหรือไม่นะคะ หลังจากที่ แปด สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นราคาทองคำนั้น ย่อตัวลงมาได้ตลอด ตัวเลขหนึ่งตัวเลขที่จะต้องมีการติดตามกันก็คือตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์
ครับ
ดูตัวนี้ก่อนละกันเพราะว่า คิว อี เนี่ยน้ำหนัก